ทำคู่โต๊ด ชุดนี้ถูก45งวดนะครับ และเดี๋ยวมาทำโต๊ด3ตัวกันต่อ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ ด้วยครับชอบตัวไหน ไม่ชอบตัวไหน เป็นข้อมูลดีๆครับ คุณโชคดีแล้วที่มาเจอคลิปนี้ เป็นข้อมูลที่ดี ที่ทุกคนเฝ้า ติดตามนะครับ สูตร1สูตร2นะครับรวมกัน เดี๋ยวไปดู สถิติกันหน่อยครับ บางคนก็ สงสัยครับอยากจะดู ดูตรงนี้ครับ งวดที่1นะ ออก332อันนี้ชนได้วิ่งนะ งวดที่2ออก703 703นะ นี่ ได้โต๊ด7กับ0ได้คู่โต๊ดนะงวดที่3ออก669อันนี้ได้คู่กับได้โต๊ด งวดที่4ออก106ได้คู่โต๊ด0กับ6คู่เต็งด้วยนะครับ คู่เต็ง งวดที่5ออก106เห็นไหมหวยออกซ้ำได้เลยนะ106มัน มหัศจรรย์ที่สุดในโลกเลยแล้วมั้งเนี่ย ได้06ครับ งวดที่6ออก789อันนี้ได้3เลยนะเนี่ยได้คู่โต๊ดได้3ตัวโต๊ด ได้2ตัวตรงด้วยนะ ดูดีๆครับสูตรนี้ มีประโยชน์วันที่7ออก805นะ นี่ได้คู่โต๊ด0กับ5คุณเข้าใจคู่โต๊ดไหมครับมาถึงคู่ทาง คู่โต๊ด วันที่8ออก093นะอันนี้ได้วิ่งนะ จน3จน3ตัวเดียว วันที่9ออก196ได้วิ่ง6สำหรับใครที่อยากจะ ดูห้อง VIP นะครับรายปีนะ นี่ดัด30ครับออก503นะ หลัก10นี่น่าสนใจครับ เนี่ย003นี่ล่างได้8ล่างชน8นะ นี่หลักพันรางวัลที่1ออก434ครับ หลักพันได้4หลักหมื่นนี้ได้3ตัวเดียวนะครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ มีสิทธิ์ถูกรางวัลที่1มากนะครับ มีประโยชน์มากๆเลย นี่หลักแสนก็4ออก434บนนี่03ออก503ครับ นี่จับคู่3003นะ2ชุดนี่2ชุดนี่ครับ แต้มล่างครับแต้มล่าง ได้7นะครับดิ่งลงมาเลย ว่าต่อไปเป็นตัวไหนแต้มล่างชุดนี้รวยทุ่มเท นี่แต้ม10หน่วยบนนะ ชื่อรวยด่วน เห็นไหมครับ300กว่างวดนะเนี่ย เด่น3กับ9แต้ม มา3แต้มครับออก03นี่ล่างตัวเดียววันนี้จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันได้ครับ โอเคครับสนใจก็ นะ add ไลน์ได้เลยครับ add ไลน์นี่รายปี โอเคครับรายเดือนสมัครที่ ใต้คลิปวิดีโอครับที่คำว่าสมัครนะครับคลิกเข้าไป ต่อไปครับ คู่โต๊ดต่อไปงวดที่10ออก519มีมาครบ3นะ3ตัวเลยครับ งวดที่11ออก411ได้วิ่ง1นะ1 12ออก417นี่ก็ได้ครบ3ตัวนะ นี่ วันที่13 652คู่โต๊ดแล้วก็คู่เต็งด้วย52นี่ วันที่14ออก873นะ ได้3773ได้เต็งได้โต๊ดเนาะ วันที่15ออก907ได้คู่โต๊ดกับ9กับ0วันที่16 906นะ จน9วิ่ง9วันที่17 019อันนี้มาครบ3ตัวเลยนะเนี่ย019 901เนี่ย ได้โต๊ด3ตัวได้โต๊ด2ตัว นะ วันที่18ออก903ได้คู่ครับ03วันที่19นะนี่ วิ่ง7เอาละครับแคปหน้าจอดูไปนะ19นี้ได้7 20ได้ กุโต๊ด82 21ออก605กุโต๊ด0กับ6 22กุโต๊ด50 23คู่โต๊ด35นะ คู่โต๊ด35 24 782คู่โต๊ด78 25 478คู่โต๊ด84 26 812ได้ครบ3ตัวโต๊ดเลยนะ ออก812 27 202ก็ได้ครบอยู่3ตัว28 46ได้ตรงด้วยนะได้โต๊ดด้วย3ตัวด้วย29 951อู้นี่ก็ได้ครบ3ตัวนะครับ30 990นี่ได้วิ่งนะ31 097ได้0ได้7 32 757วิ่ง5นะ33ได้54ได้44ด้วยสิ ได้ครบ3ตัวด้วย34วิ่ง7 35 63ได้คู่เต็งคู่โต๊ด 36 395ได้ โต๊ด39ครับ37 603โอ้นี่ได้ครบ3ตัวนะ ได้คู่โต๊ด6กับ3นะ นี่เอาไปเล่น เป็นหวยแพรก็ได้ครับ จับ3ตัวโต๊ดก็ได้เลยเนี่ย38 626นี่ก็ได้ครบ39ออก481โอ้ได้คู่ตรง คู่โต๊ดวันที่40ออก598คู่โต๊ด95 41ออก116วิ่ง6 42ออก690โอ้ได้90ตรงนะโต๊ดด้วย43 593โอ้โหนี่ก็มานะ ได้3ตัวเลยครับเนี่ย3ตัวโต๊ดตรงโต๊ด ครบเลยนะ44ออก504ได้5กับ0โต๊ดนะ วันที่45วิ่ง3นะ วันที่46 935กับ567คู่โต๊ดจะเป็นคู่ไหนครับคู่ไหน เห็นไหมครับ นี่935 567นะจับคู่โต๊ดยังไง เนี่ยครับอาจารย์จับไว้ให้ดูแบบนี้นะ แล้วก็หาอีกตัวหนึ่งมาเติมเอา จับคู่โต๊ดงวด16กรกฎาคม67เอา935มาจับกับ567นะ นี่96 96 95 96 97อาจารย์พิมพ์ตรงนี้ผิดไปนะครับเดี๋ยวแก้ไขใหม่ รีบๆทำหิวข้าวนะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ ก็ได้95 96 97 35 36 37 55 56 57รวมๆแล้ว45นะ มันชน5นะหรือจะวิ่ง5หรือบางงวดชนก็ไม่มา ถ้าชนไม่มานะ ก็จะเป็น คู่โต๊ดเลย คิดให้ดี นะวิ่ง5ถ้า5ไม่มาก็เป็นคู่โต๊ดนะ นี่ คู่โต๊ดพวกนี้นะครับ เลือกดูครับชอบชุดไหนคู่ไหน กดติดตามมันนะครับจะได้รวยๆกดไลค์กดแชร์ โต๊ด3ตัวนะ อาจารย์แอดคารามายครับติดตาม อาจารย์แอดคารามายครับกดติดตาม โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะชอบ เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะอาจารย์ขอบอก ขอให้โชคดีครับ